หน่มสอกครับน้องหนุสอครับ นะครับนองมองเห็นไหมมองเห็นไหมดีขึ้นเราไม่รู้เราหนีแพ้เลยมองสายบริเวณเือตาเลยเป็นจังังไงครับต้องนั้เข้าไปน้อซึ่งเราเราเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะต้องทำเกมมันนะั้ใแล้วพี่เปล่เติดเปงตางกด

สามนสามหมนนะทหารนะเอ๊ะวันนี้คนตัไันนี้คน้าราชการทหารด้วยข้าบาชารที่ที่ปักพงษชัยเป็นอง่องอ ก็มีครับเยอะแลยโอ้ประมาณเขาแข่งมากเลยโซลจาวเวียนก็เพียงเท่านั้นจังหวะจังหวัดที่เราไปไทยพีสองใช่ไหมทางไหนข้างไหนสองท้ายสองนี้สองนี้นี่แตกก่อนที่ไม่เลื่อนแตกก่อนแตกก่อนนะโอ้แตกแตกแผลนี่น่ากลัวเว้ยนะเพราะว่าแตกแตกเนื้อเนือตาตาตาเปิดตาแล้วรู้ใช่ไหมว่าบริเวณแตกบริเวณไหนเปิดตาคิดว่าเป็นไงคิดว่าเกมน่าจจบตอนนั้นเลยไหม แล้วเจ้งหวะที่เขาจับนายได้ครับชุดนั้นเราไม่คิดไงบ้างครับไม่ัมันเราวิตกตกใจไหมกังวลไหมไม่กังวลไม่กังวลเพราะว่าลูกโดนที่พอได้ไงใครจะมาเป็ือะไรกต้องโดนตอดนตอบไดตอบที่ลงลงไปน่มั่นใจแล้วนะมั่นใจเอาแล้วกลับมา้่งกลับมาแล้วกลับมาแล้วคือมันจะถือรอว่ายังไง ไปชาไปสองแล้วอาไปสแล้วนะที no. so so okay. <Okay. S 2> ่สันนี้มีไงบ้างก็ปีนิดนึงครับปีนิดนึ่งครับเนอะติด่ติ่ติก็แล้่สิแต่นชี้มัหน้าหนาวเลย ทาถ้าเป็นเหนียวเท่าไหร่อ้หนักเราร้อยสามสามสองร้อยสามสามสองแต่วันนี้บีบไมีใจไหมมีใจไเจอรมแเอคอมพิวเตอร์นะอาแล้วทหารอีกเป็นจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการซ้อมได้หรือว่ายังไงซ้อมที่นู่นยก็ซ้อมที่ไทยเลยนะไม่มีปัญหาอเไยเพราะทหารก็วิ่งอยู่แล้ว ก็พิงทุกวันร่างกายกลับมาสองไฟเป็นไงบ้างครับประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์นครับแต่ไมนี้เราคิดว่าเราโอเคไหมไนี้อยางประมาณกท่นร่าไจร์ซนต์เงจ็ดอร์เซถ้าเกิดจังหวะสอถ้าเกิดไม่ได้น้องนี่เจสิเรซนต์ร่างของร่างกายจะออกมาในรูปแบบไหนครับีเนือนี้นะเอาน้องเป็นไงบ้างวันนี้น้อง ตอนที่เขาอย่โดดสองนะเขาพักกลับมาที่เกิดมือนกันได้เลยมีอะไรฝากเป็นมาไหกอนเลยฝากขอบคุณเลเป็นมวยไรซีคนครับที่คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้นะวันนี้ผมทำได้แลครับอะครับผอายุนี้นะอายุอะไรนะอายุอะรนะยี่สิบสองยี่สิบสองปีนะเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่เกาะสมชัยเนาะโคราชในเบที่โคราดโคราชโครานะ